ปิดท้ายด้วยบรรยากาศการเตรียมความพร้อมงานรวมพลังไทยช่วยภัยน้ำท่วมซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับบริษัทอสมทจำกัดมหาชนจัดขึ้นณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องไทยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดค่ะ
ก็เงินที่รับบริจาคเนี่ยนะครับก็เข้าสู่กองทุนของสำนักนายกรัฐมนตรีนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทางด้านอสมทเองเนี่ยก็มีในส่วนของกองทุนของเราซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ครับก็นำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นะครับซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างมีหลายจังหวัดนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็วันนี้จะเห็นภาพของการรายงานสดนะครับจากพื้นที่ต่างๆโดยที่ประสบภัยในรายการพิเศษดังกล่าวครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมจากเรียกว่าคนบันเทิงนะครับทั่วทั้งวงการเลยที่วันนี้ร่วมใจกันมา นำเสนอมาแสดงและมาช่วยรณรงค์นะครับในการรับบริจาคครั้งนี้ด้วยครับ
ขณะที่กองทัพศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดก็พร้อมใจกันส่งต่อน้ำใจถึงเพื่อนร่วมชาติผ่านงานพิเศษครั้งนี้ค่ะอาทิแอมเสาวลักษณ์ ปานธนพร ตองภครมัย ฝนธนสุนทร แก้มเดอะสตาร์และซานิ AF ที่ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงถ้าเรารักกันมากพอเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศด้วยการบริจาคเงินผ่านกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 067-0-06895-0 และติดตามชมการถ่ายทอดสดรายการพิเศษรวมพลังไทยช่วยภัยน้ำท่วมได้ตั้งแต่เวลา 20:40 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ